สวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้พบกับวิชาดนตรีนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 โดยคุณครูอำนาจ จูสิงห์นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์กันนะครับ จินตนาการสร้างสรรค์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ จินตนาการสร้างสรรค์อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะครับ โดยเราจะรู้การท่าทางการแสดงท่าทางประกอบนิทาน ประเภทของนิทานตัวอย่างนิทานนะครับและหลังจากนั้นเรามาเรียนรู้การแสดงท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพีนะครับ มาดูนะครับ การแสดงท่าทางประกอบนิทานนะครับหมายถึง เรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาจนอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อาจเป็นเรื่องเกิดขึ้นจริง แล้วหรือนำมาเล่าสู่กันฟัง หรือเพิ่มเติมจากเรื่องจริงให้เป็นเรื่องที่เกิดจากจินตนาการของผู้เขียนนะครับ มาดูนะครับนิทานจะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับ 1.1 มาดูนะครับ นิทานปรัมปราก็คือนิทานที่เพ้อฝัน เป็นการสมมุติขึ้นของผู้เขียนนะครับ 1.2 นิทานศาสนาคือมุ่งสอนศีลธรรมนะครับศีลธรรมความดีความชั่วบาปบุญคุณโทษนะครับ ส่วนประเภทที่3นะครับนิทานวีรบุรุษนะครับ บางหลายตอนอาจคล้ายชีวิตจริงนะครับเช่นดอนเจดีย์ก็คือ พ่อพระนเรศวรมหาราชนะครับหรือชาวบ้านบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่เกี่ยวกับวีรบุรุษที่ปกป้องบ้านเมืองนะครับ 1.4 เป็นนิทานท้องถิ่น ที่มีความเชื่อแตกต่างกันไปขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นสุพรรณนี้ก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนถ้าไปจังหวัดพิจิตรก็เป็นเรื่องของไก่ทองกับชาละวันนะครับ อันมีอยู่บ้างนะครับอาจจะมีเค้าโครงความจริงบ้างเช่น ผาแดงนางอ้ายสาวเครือฟ้านี่ยกอย่างให้ดูนะครับมาดู 1.5 นิทานตลกขบขันเน้นความสนุกสนานนะครับ เช่นหัวล้านนอกคูศรีถนนชัยนะครับ 1.6 นิทานอธิบายเหตุนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ของสิ่งต่างๆเช่นทำไมกาจึงมีขนสีดำนะครับอย่างนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นิทานเรื่องผีก็เกี่ยวกับผู้ผีปีศาจวิญญาณต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องเล่า โดยจินตนาการของผู้เขียนนะครับ 1.8 นะครับนิทานเกี่ยวกับสัตว์นะครับคือเป็นสัตว์นี้ต่างๆจะเป็นตัวเอกของเรื่องเช่นสุนัขกับเงานะครับ ลูกหมู3ตัวอย่างนี้ครับ นะครับนี่นิทานเกี่ยวกับสัตว์โดยนิทานนี้จะมีด้วยกัน8ประเภทนะครับมาดูการใช้ท่าทางประกอบนิทาน นะครับการใช้ท่าทางประกอบนิทานเรื่องราวหรือนิทานนะครับคือผู้แสดงจะสมมติว่าตัวเองคือตัวละครในเรื่องเช่นแสดงเป็นสุนัขก็ทำท่าเหมือนสุนัข ครับแสดงความรู้สึกนะบุคลิกนะครับแสดงเป็นยักษ์ก็ต้องมีเสียงห้าวหาญนะครับตัวใหญ่ นะครับอันนี้เป็นบทบาทที่ทุกคนจะได้รับถ้าเป็นกระต่ายก็ต้องกระโดดไปนะครับ นี่เป็นการแสดงท่าทางประกอบนิทานนะครับหลังจากนั้นมาดูเรื่องหนอนน้อยย้ายบ้านนะครับนักเรียนลองอ่านดูสิครับหนอนน้อยย้ายบ้านทำไมหนอนน้อยจึงย้ายบ้าน นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะหนอนน้อย สรุปแล้วว่าหนอนน้อยย้ายบ้านเพราะว่า แสง จากดวงอาทิตย์ส่องจ้าไปเกิดจากมนุษย์ที่เผาป่านะครับตัดไม้ทำลายป่าทำให้โลกร้อนนะครับหลังจากนั้นหนอนน้อยทนความร้อนไม่ได้ก็ต้องย้ายบ้านไปอยู่ในรูในโพรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ก็ต้องควรรู้เรื่องว่าถ้าต้นไม้ไม่มีธรรมชาติไม่มีต้นไม้แล้ว โลกจะอากาศร้อนนะครับอากาศจะร้อนโลกจะร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครตัดต้นไม้ทำลายป่าก็ควรปลูกทดแทนนะครับเพื่อโลกจะมีความชุ่มชื้นเย็นต่อไปเลยนะครับนี่เป็นที่มาของนิทานเรื่องหนอนน้อยย้ายบ้านนะครับ นะครับมาดูประโยชน์ของการเล่านิทานนะครับ 1ทำให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับ 2ปลุกจิตสำนึกให้เกิดความสามัคคีนะครับ 3แก้ไขพฤติกรรมและสร้างคุณธรรมนะครับ ทำความดีความซื่อสัตย์นะครับอย่างนี้สะท้อนสภาพสังคมนี้ นิทานบางเรื่องให้ข้อคิดและคติสอนใจเช่น ถ้านักเรียนอ่านหนังสือมากๆนะครับก็จะเข้าคติสอนใจว่าความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ หลังจากนั้นนิทานที่เราได้ฟังได้อ่านนะครับจะเน้นในเรื่องความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วให้ความรู้นะครับ อย่างสุดท้ายคือกระตุ้นความคิดของเด็กนะครับเมื่อเด็กอ่านนะครับ มาดูการแสดงท่าทางประกอบเพลงนะครับเป็นการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนั่นเองครับ เพื่อเน้นความพร้อมเพรียงนะครับเช่นป่าดงพงพีนะครับ เพลงป่าดงพงพีจะเน้นเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ เช่นท่อนที่หนึ่งเขาร้องว่าป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์หากผ่านในงามสุขสี ตื่นเธอเรายามเช้ามุ่งงานทัน จอบแต่เสียงของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรมนะครับอันนี้เป็นลักษณะทำนองเพลงป่าดงพงพีหลังจากนั้นการใช้ท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพีนักเรียนดูนะครับ นี่ท่าที่หนึ่งป่าดงพงพีทำยังไงครับหลังจากนั้นของไทยเหล่านี้มีเกินพอนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ลองดูทบทวนนะครับในการใช้ท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพีนะครับโดยการใช้ท่าทางประกอบจังหวะนะครับ เพลงที่ป่าดงพงพีนะครับแล้วก็ดูการใช้ท่าทางสัมพันธ์กับเนื้อร้องด้วยว่าเช่นด้วยกสิกรรมนักเรียนก็ผายมือตั้งวงกลางไปนะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าจินตนาการสร้างสรรค์นะครับวันนี้เราได้เรียนรู้การแสดงท่าทางประกอบนิทาน โดยผู้แสดงจะต้องสมมุติเป็นตัวละครในเรื่อง และแสดงท่าทางให้สมกับบทบาท ของเรื่องบทบาทของตนเองที่ได้รับมานะครับ ข้อที่2การแสดงท่าทางประกอบเพลงก็คือใช้ท่าทางให้สัมพันธ์กับเนื้อเพลงแล้วก็เข้าจังหวะนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเรียนสงสัยอะไรนักเรียนสามารถย้อนดูคลิปจาก YouTube ได้นะครับสุดท้ายนี้วิชาดนตรีป .5 ก็ต้องขอลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนครับ